เรียนคณะกรรมการประเมินทุกท่าน กระผมนายภัทรพลคำสวนมอน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบ้านกกค้อกกโพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขต 2 กระผมได้รับมอบหมายให้จัดการเรียนการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และรายวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยได้เสนอขอเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการปรับประยุกต์การจัดการเรียนรู้ และการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนามากขึ้น ซึ่งดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ครับ สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ จากการสังเกตพฤติกรรมการเรียนการสอนที่ผ่านมา พบว่าการจัดการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องชนิดของรูปสี่เหลี่ยม โดยการสอนแบบบรรยาย คือการสอนที่ผู้สอนเป็นฝ่ายบอกเล่า อธิบาย หรือถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้เรียน ในรูปแบบของคำพูด นักเรียนจึงไม่สนใจนะครับ ไม่มีแรงจูงใจในการเรียนเท่าที่ควร จึงทำให้เรียนรู้ไม่เข้าใจ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ต่ำลงนะครับ ดังนั้น กระผมจึงนำสภาพปัญหามาปรึกษาหารือกับครูในกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ และครูที่สอนระดับเดียวกัน โดยผ่านกระบวนการ PLC จากนั้นจึงต้องมีการปรับปรุงการจัดการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง โดยใช้การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning และเทคนิคการเรียนรู้แบบร่วมมือ หรือ Cooperative Learning นะครับ เพื่อให้ผู้เรียนได้มีประสบการณ์การเรียนรู้ มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่ม และในกลุ่มนะครับ สมาชิกแต่ละคนจะมีความแตกต่างกัน เช่น เพศ ความสามารถในการเรียนรู้ การจดจำนะครับ ดังนั้นสมาชิกในกลุ่มจะมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น มีการช่วยเหลือ พึ่งพาซึ่งกันและกันนะครับ และมีความรับผิดชอบร่วมกัน ทั้งในส่วนของตัวเองและส่วนของกลุ่มนะครับ มีบทบาทหน้าที่ของตัวเอง และสมาชิกทุกคนในกลุ่มนะครับ จะมีเป้าหมายเดียวกันที่วางไว้ อย่างที่ผมสอนก็คือช่วยกันในการจับคู่ลักษณะสมบัติของรูปสี่เหลี่ยม และรูปภาพให้ถูกต้องนะครับ และการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ ยังมีข้อดีอีกหลายอย่างนะครับ ที่เราทราบกันดี เช่น ช่วยพัฒนาความเชื่อมั่นนะครับ พัฒนาความคิดของนักเรียน ช่วยส่งเสริมบรรยากาศในการเรียน ส่งเสริมทักษะในการทำงานร่วมกันนะครับทำให้นักเรียนมีวิสัยทัศน์หรือมุมมองที่กว้างขึ้นนะครับ ช่วยในการปรับตัวในสังคมให้ดีขึ้น และยังส่งผลช่วยให้ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนได้เป็นอย่างดี นี่คือสิ่งสำคัญสำหรับครูเรานะครับ แต่ในการสอนแบบร่วมมือนะครับ หรือ cooperative learning นะครับ อาจมีข้อจำกัดในเรื่องของเวลาทำกิจกรรม อย่างที่กระผมได้จัดการเรียนการสอนในคลิปวิดีโอการสอนข้างต้นนะครับ ก็จะเห็นว่าเมื่อให้นักเรียนร่วมกันปฏิบัติกิจกรรมกลุ่ม ซึ่งมีนักเรียนบางส่วนนะครับ อาจจะทำงานช้าทำให้งานหรือกิจกรรมกลุ่มบางกลุ่มอาจเสร็จช้า ดังนั้นคุณครูต้องคอยเป็นโค้ชคอยดูแล และคอยกระตุ้นในกลุ่มที่เด็กทำงานช้านะครับ อย่างเช่น ช่วยย้ำเรื่องของเวลาที่เหลืออยู่ หรืออาจจะมีการเสริมแรงเรื่องของกลุ่มที่ทำกิจกรรมเสร็จทันเวลา ให้ได้คะแนนเพิ่มเติมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนวิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ตัวกระผมนะครับได้ศึกษาหลักสูตร วิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดตามหลักสูตรสถานศึกษานะครับ และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในเรื่องมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด จัดทำคำอธิบายรายวิชานะครับ โครงสร้างรายวิชา เนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องชนิดของรูปสี่เหลี่ยม ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการจัดการเรียนรู้นะครับแบบ Active Learning และเทคนิคการเรียนรู้แบบร่วมมือ Cooperative Learning นะครับ และได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้กับกลุ่มเป้าหมายคือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5/6นะครับจำนวน 36 คน ดังนี้ กิจกรรมก่อนเข้าบทเรียนนะครับ คือครูและนักเรียนร่วมทำกิจกรรมฝึกสมาธิ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรบมือหรือการซักถาม ทบทวนความรู้เดิมเรื่องของสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ ในชั่วโมงที่ผ่านมาเพื่อเชื่อมโยงความรู้ที่จะเรียนในเรื่องของการจำแนกรูปสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆนะครับ ส่วนในขั้นจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ครูมีสถานการณ์ให้นักเรียนพิจารณา และคิดวิเคราะห์เพื่อหาคำตอบ โดยระหว่างที่นักเรียนทำกิจกรรมนะครับ ครูมีบทบาทเป็นโค้ชเป็นคนคอยให้คำแนะนำและกระตุ้นให้นักเรียน เมื่อนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจแล้วนะครับ ให้ทำกิจกรรมหาคำตอบร่วมกันเป็นกลุ่ม นักเรียนจะได้สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองนะครับ และร่วมมือกับเพื่อนในกลุ่ม จากนั้นเมื่อทำงานเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนและครูร่วมกันตรวจสอบความถูกต้องของแต่ละกลุ่ม เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนเพื่อนนะครับในห้องเรียน จากนั้นครูและนักเรียนนะครับ ร่วมกันสรุปองค์ความรู้ที่ได้นะครับ โดยให้ตัวแทนของนักเรียนแต่ละกลุ่มออกมาจำแนกชนิดของรูปสี่เหลี่ยมหน้าชั้นเรียนนะครับ และคุณครูจะมีใบงานนะครับ รวมถึงใบกิจกรรมเพิ่มเติม ให้นักเรียนได้ทำเพื่อเป็นการทดสอบความรู้ความเข้าใจของนักเรียนนะครับ มีการเสริมแรงเพื่อเป็นการกระตุ้นนักเรียน ด้วยการให้สแตมป์เก็บคะแนนนะครับสำหรับนักเรียนที่ตอบคำถามหรือทำกิจกรรมได้ถูกต้องนะครับสำหรับตัวชี้วัดความสำเร็จของนักเรียนนะครับ นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจนะครับ สามารถอธิบายเกี่ยวกับรูปสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆได้นะครับ และสามารถจำแนกนะครับรูปสี่เหลี่ยมจากลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆได้นะครับ รวมถึงนักเรียนนำความรู้เกี่ยวกับชนิดของรูปสี่เหลี่ยมไปใช้ในชีวิตจริงได้นะครับ ซึ่งครูผู้สอนจะสามารถตรวจสอบได้จากนะครับ การตอบคำถาม การทำกิจกรรมและภาระชิ้นงานที่ได้รับมอบหมายให้นักเรียนนะครับ สรุปแล้วนะครับจากการที่กระผมนะครับได้นำวิธีการสอนแบบ Active Learning นะครับ โดยใช้เทคนิคการเรียนรู้แบบร่วมมือ เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับ ของผู้เรียนรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ในเรื่องชนิดของรูปสี่เหลี่ยมนั้นนะครับ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าการเรียนรู้แบบบรรยายนะครับ และมีส่วนร่วมในกิจกรรมด้วยความสนุกสนานนะครับ มีลักษณะด้านความร่วมมือการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาวะความเป็นผู้นำผู้ตามนะครับ และสามารถจำแนกคุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมได้อย่างชัดเจน เมื่อนักเรียนเห็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆ ในชีวิตประจำวันนะครับ และยังอธิบายเกี่ยวกับลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมต่างๆ ให้กับผู้อื่นเข้าใจได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ผมจึงสรุปได้ประมาณนี้เรื่องของการเรียนรู้แบบ Active Learning และการจัดการเรียนรู้แบบเทคนิคการร่วมมือนะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ที่ร่วมเป็นคณะกรรมการในการประเมินในครั้งนี้กับผมก็ขอจบการนำเสนอคลิปแรงบันดาลใจเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ